ไกลกันเลยนะอาจารย์
หวานไหม
นะ
ทำไมสีไม่
นี่มันจะเหลืองเลยนะ
อ๋อข้างใน
อันนั้นมันจะสีขาวนะ
ตัวนี้ข้างนอกอยู่มันเลย
ต้องเข้าไปลึกอีกนิดนึง
ต้องเข้าไปลึกอีกหน่อยมันก็จะเหลืองเลย ถ้าไปลึกเดี๋ยวแกะตาไม่ได้ทำละนี่
สับปะรดมีอยู่อย่างห้ามเลียนแบบ ตาสับปะรด
เออ
ทำไม
ห้ามเลียนแบบเป็นตาสับปะรด
ทำไม มันต่างกันตรงไหนตาเยอะก็ดีอะ
เอ้าดียังไงอ่ะไม่รู้คนอื่นเขา
ฮะ
มีสองตาพอละ
แต่ละตานี่คือผลมันนะผลรวม
ตาถี่ตาห่างต่างกันไหมคะลุง
มันก็ต่าง ตาห่างๆเลยพอบอกความจะหวานดี
คือมันโตเต็มที่ใช่ไหมคะ
เลยต้องเลือกตาห่างๆ ถ้าไม่ตาดี
เออตาถี่คือยังไม่แก่ โตไม่เต็มวัยเนาะ
ถี่ลอด
อ่า
ถี่ลอดตาช้างหางลอดตาเลน
นั่นไปนู่นอีกละ
ตาถี่ดีกว่านะ
อย่างนี้นะแขกเขาชอบนะ
อืม
ปอกเสร็จอุ้ย ตบมือกัน
โอ้โห
เป็นหมู่เลย
อืม
น้ำมันเยอะ
ไปกินแล้วเลยนะแขกก็
น้ำมันเยอะ
ฝรั่ง
แล้วเวลาทัวร์ลงเนี่ยลุงได้อะไรมั้งไง
อ๋อก็เขาให้
เขาให้อยู่เนาะ
ครับ
ไกด์ให้
ใช้ให้บางคนบาง
บางทีก็ฝรั่งเขาก็มีทิปให้เรามั่งนะ
บางทีคนแขก แขก มีทิปบ้าง
อ่า
สวยเลยอ่ะไม่เป็น
ของเรานี่เฉือนเข้าไปจนมิดตาแล้วครับ
ไม่ หายนะ ยังหาย
เกือบติดแขนแล้ว อืมแกนมันไม่เปรี้ยว
เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะการปอกเนี่ย
แก่
มันจะแก่ มีกล้องแล้วยังจะตามหนูมาอยู่
อันนี้มันกล้องส่วนตัวไม่ใช่กล้องมหา
เราเล่น
ใช
ลัย
่
เราเล่น
<laughs>
ร้านให้มาเที่ยวไง
ชอบอ่ะ ตังค์ไม่ได้พกมา
อยู่ที่ห้องเบื่อจะตายเนาะอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มาเสียใจไม่ได้พกตังค์มา
เบิกได้นะจะเบิกเท่าไหร่
ไม่มีดอกเลยหรอกกัน
<laughs> ไม่มีดอก
แล้วไม่แพงด้วยนะ
ธนาคารขึ้นที่มาด้วยเนาะ
<laughs>
หัวทำไม อ่า
อ๋อ
เดี๋ยว
โอ้มันก็จะเป็น
ลงมากล้องนี้นะคะยิ้มนะคะ โอ้เดี๋ยวแป๊บเดียว
ต้องโน่นแต่ได้เอาอินเทอร์เน็ต
ตอนนี้ลง
เดี๋ยวลง YouTube ให้เนี่ย เดี๋ยวจะดังแล้วลุงจะดังแล้วเนี่ย
อ่า
<laughs> เอาต่อไปตัดยังไงทีนี้
เข้าปากเลย
<laughs>
ไอติม
ชุบ
คนละครั้ง
สวยสวย เนี่ยลง YouTube ฝรั่งเห็นนะอยากมาดูเลย บินข้ามประเทศมาดูเลย มาดูลุงเนี่ย <laughs>
ตอบนี่ ตาเตอไปหมดเลยนะ
ตาหายหมดเลย
มันเทพ
นี่เรียกขั้นเทพเนี่ย <laughs>
เอาพี่มา
โอ้โห แจมแจม
มา
ค่ะอาวุโส
ไม่ลองไม่รู้อะไร
จะอาวุโสค่ะ
ถ่ายรูปลุงก่อน Thailand Thailand pineapple
มือมือมาแล้วฝากใครฝากมา
โอเคครับ